โอ้
ไม่ใช่
โอ้ โอ้โหเชฟ เชฟปะ
เอามาแช่น้ำร้อน
โอ้โห โอ้โหผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงแกร่ง โอ้โห โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้ำอ้ำ
ใหญ่มากอะ ชื่อร้านอะไรนะที่รัก
ฮะ
ชื่อร้านอะไรนะร้านเนี้ย
Surf and Turf ค่ะ
Surf and Turf
อ่ะอ้ำอ้ำ
เธอก่อนเลยเธอก่อนขอบคุณครับ
เพราะว่า
มัมพลอยเฌอมาลย์หญิงแกร่ง ทำโต้งทูพี ร้องอู้ว้าว ที่รักไม่หยุด ล่าสุดหนุ่มโต้งทูพี แฟนหนุ่มแรปเปอร์รุ่นน้อง ของมัมพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ได้โพสต์คลิปวิดีโอของสาวพลอย ขณะทำเมนู ปูทาราบะ ซึ่งเป็น king crab จากร้าน Surf and Turf โดยสาวพลอยนำไปลวกน้ำร้อน ก่อนที่จะนำมาแกะให้กับแฟนหนุ่มได้กิน งานนี้ระหว่างที่สาวพลอย แกะปูอย่างแข็งแกร่งอยู่นั้น หนุ่มโต้งก็ร้องอู้ว้าว หัวเราะไม่หยุดเลยทีเดียว พร้อมกับแซวสาวพลอยว่าแกร่งมาก แล้วก็อู้ว้าวไม่หยุด อึ้งในความเก่งของแฟน พร้อมกับได้เรียกที่รักเต็มปากโดยถามว่าที่รักซื้อมาจากไหน โดยสาวพลอยก็ได้บอกว่า Surf and Turf แต่ดูจากน้ำเสียงของสาวพลอยต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นเสียงร้อยเลยทีเดียวค่ะ เวลาอยู่กับแฟนเนี่ยมัมพลอยก็อ้อนอ้อนหนักเหมือนกันนะคะ ช่างขัดกับการแกะปูให้กับแฟนกินจริงๆค่ะ โดยสาวพลอยก็บอกให้แฟนง่ำง่ำกินปูที่สาวพลอยแกะให้ เอ็นดูในความตกใจของหนุ่มโต้งทูพีจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้เองหนุ่มโต้งก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ามัมพลอยแมนมากๆ แมนกว่าผมอีก ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตและการเปิดตัวนั่นเองค่ะ ดูจากคลิปวิดีโอนี้เชื่อหนุ่มโต้งแล้วค่ะว่า สาวพลอยดูแมนกว่าจริงๆ แถมยังอ้อนในเวลาเดียวกันน่ารักจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่หนุ่มโต้งชอบสาวพลอยแบบอ้อนๆ หรือว่าเป็นแบบหญิงแกร่งมากกว่ากันคะ ขอขอบคุณ อินสตาแกรม โต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ